ดาวกระจายในตอนเช้า คลอดเองครับ น่าจะหมดแล้วนะมีตัวน้อย ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งเนี่ยห่มผ้าให้ก่อน น่าจะเล็กสุด น่าจะไม่แข็งแรงโอเค ได้12ได้โหลหนึ่งพอดี นี่คลอดเองครับสุกรลัสไว้นะ ลัสไว้ เป็นสุกรผลิตแม่สองสาย ขณะนี้กำลังพอดีครับ11 12ตัวพอดี คลอดใหม่นี่ แกปวดท้องตั้งหลายวันนะเพิ่งจะท้องแตกวันนี้ นี่ครับสุกรพันธุ์เราสายเลือดนอร์เวย์ เดี๋ยวจะเอาไฟมาปกให้ นะ ไอ้ตัวเล็กเดี๋ยวเอายาปั๊มปากมาปั๊มก่อนเพื่อสร้างพลังงานให้เขาดูดนมได้ ปล่อยให้กินนมเหลืองอย่างนี้ไป 3-4 วันนะครับค่อยไปให้ธาตุเหล็ก แล้วก็ตัดหูตัดเขี้ยวตัดหางตอน 3-4 วันครับให้กินนมเหลืองก่อนอย่าไปแตะต้องเขา นะถ้าไปตัดก่อนเดี๋ยวฟันมันจะแตกมันจะติดเชื้อ จะทำให้เกิดหมูเป็นโรค ติดเชื้อในกระแสโลหิตแล้วก็ตายได้ เนาะ นู่นกำลังจะคลอดครับยืนเป็นแถวเลย นี่อีกแม่หนึ่งนู่นคลอดแล้วครับเป็นยอร์กเชียร์ลัสไวท์พันธุ์แท้ อันนี้ลัสไวท์พันธุ์แท้นะครับสายเลือดนอร์เวย์จะเป็นอย่างนั้น มีลูกให้ลูกพอดีเลยครับต้องการลูกพอดีเลย8-9 ตัวนะ นี่ไม่ให้เลี้ยงเยอะเพราะว่าเราจะต้องดำรงพันธุกรรมพันธุ์แท้ยอร์กเชียร์ไว้ นี่คือยอร์กเชียร์ของสายเลือดนอร์เวย์ นะครับจะยาวมากครับ2 เมตรได้ไหม ตั้งแต่ปลายจมูกถึงโคนหางเนี่ยนะน่าจะถึง2 เมตรนะความยาวเขา นะยาวใหญ่ลึกจะเป็นอย่างนี้ครับ ท่านใดอยากได้สายพันธุ์นี้ติดต่อหาผมเลยนะครับ นี่ครับลูกเขาจะเป็นอย่างนี้ครับยอร์กเชียร์พันธุ์แท้ หูตั้งครับหูตั้ง ผมเก็บพ่อพันธุ์ไว้2 ตัวแม่พันธุ์ไว้ทั้งหมดเลย เนาะชมกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ